ดึงก่อนดึงก่อน
สีม่วงไม่ม่วงแน่นอนเป็นกำลังใจให้เธอ
บอยปกรณ์ลงคลิปเปย์เงินหลักหมื่น ให้ของขวัญแทนดอกไม้กับเฟย์พรปวีณ์ในคอนเสิร์ต 2K Celebration Concert เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตัวติดกันตลอดสำหรับพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์กับแฟนสาวเฟย์พรปวีณ์แม้ว่าช่วงนี้แอบเห็นทั้งคู่ต่างงานยุ่งล่าสุดสาวเฟย์ได้มีคอนเสิร์ต Grammy XRS 2K Celebration Concert กับวงเฟย์ฟางแก้วและไม่พลาดที่แฟนหนุ่มอย่างบอยปกรณ์จะต้องมีดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีแต่ผิดคาดวันนี้หนุ่มบอยปกรณ์ได้หอบเอาเงินหลักหมื่นมาร่วมแสดงความยินดีกับแฟนสาวพร้อมกับอวยแฟนสวยเก่งน่ารักอีกต่างหากฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เมื่อฉันไม่มีดอกไม้ให้แฟนอย่างใครเขา
ดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อน
ทำไมต้องแอบมาด้วย
ดึง
เลยจัดไปใบสีม่วงไม่ม่วงแน่นอนเป็นกำลังใจให้เธอ
กำลังใจ
ผลที่ได้ เต้น เต้น เต้นแรง เต้นแรงมาก เพื่อนก็ช่วยเต้น แต่นี่มันเพลงคนอื่น วันนี้แฟนสวย เก่ง จบครับ